ของโควิด เด็กไทยเริ่มติดบุหรี่ไฟฟ้าตั้งแต่โควิดแล้วครับ ปี 62-63 เด็กไทยติดมาก 64 ติดมากแต่ไม่มีใครรู้ เพราะทุกๆคนก็อยู่ที่บ้านของตัวเอง จนกระทั่งโควิดหายไปปี 65 เท่านั้นแหละพรึบเต็มเมืองไทยเลย มีการสั่งออนไลน์เต็มไปหมดเลย แล้วก็ปีที่แล้วก็มีการวางขายตามแผงลอยตามตลาดนัด ตามห้างสรรพสินค้าต่างๆ มากมาย และก็มีการผลักดันจากบริษัทบุหรี่ไฟฟ้าในโลกใบนี้ 3 บริษัทเนี่ยเพื่อที่จะให้ประเทศไทยขายบุหรี่ไฟฟ้าเสรีให้กับคนทุกๆคน ซึ่งเรายอมไม่ได้ เพราะเริ่มมีเด็กป่วยเกิดขึ้นทันทีเมื่อปี 2 ปีที่ผ่านมา เราจึงต้องพยายามไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า หลายประเทศเข้ามาแล้วตอนนี้เป็นเลข 43 แล้ว เพราะว่าประเทศที่จะไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้าเริ่มทยอยยกมือขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากว่าเขาเห็นพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้าต่อเด็กและเยาวชน โดยเฉพาะมาเลเซียที่อยู่ใกล้ๆเราเขาเปิดขายเสรี ตอนนี้กำลังเละเทะมากๆ เกี่ยวกับเรื่องสารเสพติดบุหรี่ไฟฟ้าต่างๆนะครับ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยบุหรี่ไฟฟ้าอย่างที่ทุกคนเห็น เขาออกแบบมาเพื่อที่จะรองรับเอาใจวัยรุ่นเด็กๆที่ดูแล้วน่ารักไม่เป็นพิษดูเป็นมิตรแต่มันมีสารนิโคตินที่ซ่อนอยู่ข้างใน นิโคตินเมื่อเสพติดแล้วเราจะติดไปจนตาย สมาคมจิตแพทย์เด็กแห่งประเทศไทย ยืนยันว่านิโคตินคือสารเสพติดอันตรายสูงสุดต่อสมองของเด็ก วัยสมองของเราที่อยู่อายุประมาณนี้กำลังเจริญเติบโต และจะเติบโตไปถึงอายุ 25 ปี ดังนั้นสมองของเราในช่วงนี้เป็นวัยที่จะต้องสมองจะต้องไม่มีสารเสพติดไว้กดครับ นิโคตินมันขึ้นสู่สมองของเรา และมันก็ไปทำลายสมอง สมองส่วนหน้ามีประโยชน์ในการคิดในเฉลียวฉลาดจำคณิตศาสตร์ท่องจำการควบคุมอารมณ์พฤติกรรม ดังนั้นใครที่เสพติดบุหรี่ไฟฟ้าจะมีปัญหาเรื่องของพฤติกรรมอารมณ์ที่อาจจะควบคุมตัวเองไม่ได้ นี่คือสาเหตุของการนะครับที่เราจะต้องเดินทางมาเพื่อบอกอันตราย หมอมีเรื่องราวเล็กๆ เล่าให้กับทุกๆคนฟัง นี่คือกราฟของชีพจรของคนไข้คนหนึ่งเด็กหญิงอายุ 14 ปี อยู่ใกล้ๆเรานี่แหละครับ เขาเดินทางถูกส่งตัวมาจากโรงพยาบาลอำเภอ เขามีอาการหายใจหอบและก็เหนื่อยมากๆ เด็กผู้หญิงคนนี้ได้การวินิจฉัยว่าเป็นปอดบวมตอนที่อยู่โรงพยาบาลอำเภอ แต่พอมาที่โรงพยาบาลเด็กเขาถูกส่งตัวมาเพราะว่าโรงพยาบาลอำเภอไม่สามารถรักษาได้เพราะเขาเป็นหนักมากๆ น้องมีอาการเหนื่อยแน่นหน้าอก เจ็บคอ และก็ไอมากๆ แล้วก็เริ่มหายใจเองไม่ได้ มาที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์นะครับ โรงพยาบาลเด็กใกล้ๆเราเนี่ยหมอเพิ่งมาจากโรงพยาบาลเด็กเมื่อกี้ เราเอ็กซเรย์ไป จุดที่เห็นผิดปกตินักเรียนเห็นไหมว่ามันมีจุดนี้ที่ไม่เหมือนที่อื่น ที่อื่นมันจะดำๆนะครับ เอ็กซเรย์เวลาโดนแสงเอ็กซเรย์มันจะสีดำนี่คือภาวะปกติของปอดนั้นแต่มีส่วนหนึ่งถ้าเกิดเรามองเข้าไปดีๆเนี่ยทุกคนด้านนี้มันจะมีจุดที่สีขาวตรงนี้ที่เขาบอกว่าปอดเริ่มเป็นฝ้าขาวเกิดขึ้น แล้วก็เริ่มมีอาการเนื้อปอดเน่า เมื่อมันเน่ามันมีหนองมันมีน้ำขังอยู่มันแฉะอยู่ตรงนี้มันเหมือนเนื้อเน่า นะครับ มันก็ถ่ายเอ็กซเรย์ออกมาเป็นสีขาวกว่าที่อื่น นี่คือความผิดปกติของปอดของเด็กคนนี้ ที่เป็นสาเหตุให้เขามีอาการหายใจเหนื่อยและก็หอบมาก เราได้ประวัติของเด็กคนนี้คือสูบบุหรี่ไฟฟ้าตั้งแต่อายุ 10 ปีนะครับ เขาใช้ตั้งแต่อายุ 10 ปี เขาอยู่ป.4 เขาเริ่มลองใช้จากเพื่อนแบ่งให้ใช้ ขอเพื่อนใช้ และก็ออกเงินกันคนละ 100 บาทได้ 300 บาท ซื้อบุหรี่ไฟฟ้าได้ 9,000 คำ และก็สูบไม่ถึงอาทิตย์ก็หมดแล้ว แล้วก็ซื้อกันใหม่ เฉลี่ยแล้วแต่ละคนใช้เงินนะประมาณเดือนหนึ่ง 2,000 บาทต่อเดือน ในการใช้บุหรี่ไฟฟ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องคนนี้ได้รับสารเคมีสารพิษและนิโคตินเข้าไปในปอดเต็มๆเลย เราวินิจฉัยเขาว่าเป็นภาวะหายใจวาย หมอต้องใส่ท่อหายใจนะใส่ท่อหายใจเข้าไป เมื่อใส่ท่อหายใจต้องต่อเข้ากับเครื่องช่วยหายใจ นี่คือภาพของเขาที่นอนอยู่ใน ICU เมื่อปีที่แล้วเดือนเดียวกันเลยนะครับ ก็คือปี 67 ในช่วงสิงหากันยายนที่ผ่านมาของปีที่แล้ว เราเจอเด็กป่วยและเขาก็มีอาการเหนื่อยมาก เขารู้สึกตัวนะครับ แต่เขาพยายามดิ้นดิ้นดิ้นต่อต้านหมออย่างมาก เพราะเขาจะดึงท่อหมอออกเราสู้กันพอสมควร หมอก็เลยต้องให้ยานอนหลับ